พูดถึงขนาดนี้มันโอกาสที่จะได้เปิดร้านอาหารกลับมาอีกรอบแต่ว่าในโซนห้องแอร์หรือว่าอะไรพวกนี้คงอาจจะยังยังไม่ได้เปิดความพร้อมของร้านอาหารสามเสนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ทางเราก็มีการเตรียมพื้นที่กลางแจ้งไว้นะฮะ คือปกติ โซนที่ขายดีที่สุดก็คือโซนพื้นที่กลางแจ้งอยู่แล้ว ซึ่งมันก็คือจุดขายของเราที่ติดริมแม่น้ำปิงด้วยทั้งบรรยากาศทั้งอะไร เราก็ได้มีการจัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเว้นระยะห่าง การมีจุดคัดกรองทางเข้าทางเดียว หรือว่าการประกอบอาหารที่เราให้คนของเราใส่หน้ากากแล้วก็ถุงมือตลอดเวลา ครับผม
ครับพูดถึงว่าการเว้นระยะห่างโต๊ะอะไรพวกนี้เราจำกัดไว้ประมาณเท่าไหร่ยังไงจากปกติที่มันเคยได้เยอะแต่มันลดลงไปเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเราไหมครับแต่ก็เรียกว่ารายรับแล้วก็ กับการจ้างงานใหม่เนี่ยเราจะต้องจ้างลูกพนักงานกลับมาเหมือนเดิมไหมครับ
คือตอนนี้นโยบายของทางร้านของทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาไม่มีนโยบายในการให้คนออก คือเขาช่วยพนักงานทุกคน พนักงานทุกคนก็จะยังอยู่ที่ร้าน อาจจะ มีได้รับรายได้รายได้น้อยลงนิดนึง แต่ทุกคนก็ยังพร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน การจำกัดเรื่องระยะห่างของโต๊ะแน่นอนว่ามีผลนะครับ มีผลแน่นอน แต่เราก็ต้องก็ต้องทำเพื่อที่จะสนับสนุน ให้ทาง เขาเรียกว่าอะไรอะให้ทางส่วนกลางเขาได้ เหมือนกับว่า
เราให้ความ
ดูแลและควบคุมโรคให้มันดีขึ้น เราก็อยากจะให้ความร่วมมือตรงส่วนนั้นด้วย แล้วก็อีกอย่างเราก็ต้อง save ตัวเองของเราด้วยเหมือนกันก็คือเรื่องยอดขาย เราก็อาจจะใช้การ turn โต๊ะให้บ่อยหน่อย อาจจะมีโปรโมชั่นขึ้นมา ในการดึงดูดลูกค้า แต่เราก็จะให้ความร่วมมือกับทางทางการอย่างเต็มที่นะฮะ
ครับถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่นิดนึงเกินตั้งแต่สี่คนห้าคนขึ้นไปเนี่ยเราจะจะต้องมีการแยกหรือว่าต้องขอความร่วมมือยังไงบ้างครับ
อันนี้ผมอาจจะขอความร่วมมือลูกค้าในการแยกโซนไปอีกโซนหนึ่งคือซึ่งซึ่งเป็นโซนที่เราจะจัดไว้สำหรับ กลุ่มครอบครัวที่ มากกว่าสี่คน แต่อาจจะไม่เกินรับไม่เกินแปดคนนะฮะก็อาจจะมีโซนของเขาเอง ซึ่งเป็นโซนกลางแจ้งที่แบบไม่อยู่ไม่อยู่ใกล้กับ ของลูกค้าส่วนรวมฮะเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย เพราะเราก็อยากจะให้ทุกคนได้มาทานอาหารอร่อยๆที่ร้านมีการบริการที่ดีของเราเหมือนเดิม